สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะชันฮัสเกมมิ่งนะครับ เราจะมาอสอนลงสีหรือเซฟสีลง txd Android กันนะครับ โอเคผมจะทำคันนี้นะครับ ก็กดแยกไฟล์มาก่อนเลย Yamaha อ่า เนี่ยนะครับ อ่า อ่า แล้วก็มาโฟกัสที่สองไฟล์นี่ครับ ไอ้ไฟล์ ดี เอฟ ไม่เกี่ยวนะครับ เดี๋ยวที่ txd ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ก็ต้องลงโปรแกรม txd workshop ก่อนนะครับ กด export นะครับ แป๊บหนึ่ง สร้างไฟล์ สร้างโฟลเดอร์มาก่อนครับ โอเค เพื่อเราจะเซฟภาพ เซฟภาพนะครับ เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ จะได้ไม่งงนะครับ โอเค กด export export all text to เออ ช่างแม่งครับ image เหี้ยอะไรน่ะ เออ กดเซฟไป โอเคนะครับ จะได้ไฟล์นี้มานะครับ เป็นรูปต่างๆ นานามากมายนะครับ เราก็เข้าไปที่ อ่า แป๊บนึง เข้าไปเอาไฟล์ที่เราจะลงสีนะครับ คือไฟล์ txt นะครับ ใช่ป่าวะ เข้าไปที่ อ่า ถ้าเป็นใน Android นะครับ เข้าไปที่ Android นะครับ โอ บี บี นะครับ แล้วก็ com com rockstar game นะครับ ก็เลือกตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็นขนาดไฟล์ ห้าร้อย นะครับ ทำการเปลี่ยนนามสกุลไฟล์มันเป็น zip นะครับ โอเค เปลี่ยนไป อ้าว ไม่ใช่นี่หว่า เป็น zip นั่นเองนะครับ โอเค แล้วเราก็ไปดึงไฟล์นี้มานะครับ txt txd นะครับ ก็ลากมาลงตัวนี้เลย โอเค จะได้ไฟล์ txd ตัวนี้มานะครับ แล้วก็เข้าโปรแกรม txd workshop อยู่ไหนวะ เอ้ยไม่ใช่ txd fucker นะครับ กดรันเข้าไป อือหือ มันน่า มันน่า มันน่านักเลย <laughs> ไม่เกี่ยวละ กดไฟล์ กด Open มา เข้าไปเนี่ยครับ ไอ้อยู่ไหนวะ หน้า Desktop นะครับ ลงสีนะครับ ที่เราไปดึงไฟล์มากดเข้าไปครับ กดแล้วมันคลิกเข้าไป เนี่ยจะได้ไฟล์ต่างๆ ก็เรากด import ตรงนี้ครับ หรือกดไฟล์ แล้วก็ช่างกด import ตรงนี้นะครับ ง่ายดี แล้วก็เลือกตัวสอง import alpha อะไรเนี่ย จุดๆ เนี่ย โอเค เข้าไปที่ที่เราแยกไฟล์ อ่า เนี่ยครับ ทำไมไม่ขึ้นให้กูวะ แม่ง เดี๋ยวนะ ลงสีนะครับ ที่เราทำการแยกไฟล์รูปนะครับ เข้าไปนะครับ แยกไปที่ไหนนะครับ อ่า import มา desktop อ่าเนี่ย ทำการ กด Ctrl A นะครับ โอเค เลือกมาให้หมด แล้วกด Open ครับ รอนะครับ รอให้มันเสร็จนะครับ ซึ่ง ใช้เวลาไม่นานนะครับ แต่ทำไมกูนานจังวะ แม่ง ส้นตีนครับใช้เวลาสามนาทีแล้วอ้ช้าช้า ถ้าขึ้นอย่างนี้ก็มันมันมันมีชื่อ ซ้ำกันนะครับ กดเย็ดนะครับ กดไปเลย โอ้โห ไฟล์ขนาดใหญ่มากเลย สองพันแม่ง โคตรใหญ่อะ กดหยุดคลิปก่อนแป๊บนึง โอเค โอเคนะครับ หลังจากที่อ่าให้มันโหลดเสร็จนะครับ ก็กดปิดแล้วก็ลงเกมได้ตามปกติเลยนะครับ อ่าตอนนี้ก็ปิดไป จะขึ้นมาทำไมเนี่ย โอเค บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย What the fuck.